สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเอาวันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มคอมเมนต์นะครับของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับอ่าสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์คลิปวิดีโออะไรก็ตามนะครับแล้วอยากจะให้มีคนมาคอมเมนต์นะครับเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือของคลิปวิดีโอนั้นนะครับอ่าก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับอ่าขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปเนี่ยครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันได้เลยนะครับ อ่าเราก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่าพอเข้ามาแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อ่ายังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็คลิกมาที่สมัครสมาชิกตรงนี้เลยนะครับ อ่าเขาก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้เข้าใช้งานนะครับอีเมลแล้วก็นำอ่าชื่อจริงนะครับนามสกุลรหัสผ่านนะครับ อ่าข้อมูลตรงนี้ครับไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ด้านล่างสองช่องนี้นะครับ อ่าเราก็กดสมัครสมาชิกกันให้เรียบร้อยนะครับ อ่าหรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานนะครับด้วย Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าพอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดย้อนกลับมานะครับ อ่าสำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปเลยนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปเลยนะครับ อ่าเราก็ได้เข้ามาที่เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที ดี เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่าพอเข้ามาแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่มียอดจำนวนเงินตรงนี้นะครับหรือว่ายังไม่เคยเติมเงินกันเลยนะครับก็ให้มาที่เมนูเติมเงินก่อนเลยนะครับ อ่าในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีหลายช่องทางให้เราเลือกใช้งานนะครับก็จะมีเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับอันนี้ก็สามารถใช้ได้ทุกธนาคารกันเลยนะครับ อ่าต่อมาก็จะเป็นช่องทาง คิว Pay นะครับในช่องทางนี้ก็จะสามารถใช้ได้อีกหลายช่องทางนะครับ อ่าก็จะมีเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ True Money Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมนะครับก็สามารถใช้กันได้นะครับ อ่าแล้วต่อมานะครับก็จะเป็นการโอนเงินแนบซิมนะครับก็สามารถ อ่าสามารถใช้ได้ทุกธนาคารกันเลยนะครับ อ่าต่อมาจะเป็นอังเปา Wallet นะครับแล้วก็คริปโตนะครับอ่าและในทุกช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านล่างแบบนี้นะครับผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนเนี่ยก็อ่านคำแนะนำของช่องทางนั้นนะครับแล้วก็เติมเงินกันให้เรียบร้อยนะครับ อ่าแล้วต่อมานะครับให้กดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้เลยนะครับ อ่าด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นนะครับ อ่าในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ส่วนของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับผู้ชมก็คลิกเข้ามาที่ TikTok ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับ อ่าวันนี้เราจะเพิ่มยอดคอมเมนต์นะครับผู้ชมก็เลือกมาที่อ่าความความคิดเห็นตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เลือกเข้าไปนะครับ อ่าแล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับในบริการก็จะมีอยู่สามบริการนะครับก็จะมีอ่าคอมเมนต์นะครับแบบสุ่มอีโมจินะครับแล้วก็จะมีแบบอ่ากำหนดเองนะครับราคาถูกตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีแบบกำหนดเองนะครับ อ่าของคนไทยนะครับอ่าผมก็จะเลือกเป็นกำหนดเองนะครับ อ่าราคาถูกตรงนี้นะครับตัวกลางตรงนี้นะครับ อ่าพอเราเลือกบริการมาเรียบร้อยด้านล่างตรงนี้จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการที่เราเลือกมานะครับ ต่อมานี้ครับในส่วนของลิงก์ตรงนี้นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ TikTok นะครับแล้วก็มาที่คลิปวิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มยอดคอมเมนต์เข้าไปนะครับ อ่าแล้วก็คัดลอกลิงก์ลิงก์นะครับของคลิปนะครับด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็นำมาวางนะครับ อ่าในส่วนปริมาณนี้ครับเขาบอกขั้นต่ำมาที่สิบนะครับถึงหนึ่งแสนนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับมาใส่ที่ช่องคอมเมนต์ตรงนี้ได้เลยนะครับก็หนึ่งบรรทัดต่อหนึ่งคอมเมนต์ตรงนี้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตไปใส่คอมเมนต์กันให้เรียบร้อยเลยนะครับ อ่าแล้วตอนนี้นะครับผมก็ได้ใส่คอมเมนต์กันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ใส่คำว่า very good ไปนะครับ อ่าที่สิบคอมเมนต์นะครับก็คือสิบบรรทัดนั่นเองนะครับอ่าคุณผู้ชมก็ใส่ได้เลยนะครับว่าต้องการจะใส่คอมเมนต์อะไรนะครับไม่จำเป็นต้องซ้ำกันแบบผมก็ได้นะครับแล้วก็กดสั่งซื้อกันเลยนะครับ อ่าพอเรากดสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วจะขึ้นแบบนี้นะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ อ่าและต่อมานะครับให้คุณผู้ชมนะครับมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้เลยนะครับ อ่าในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับตรงนี้จะเป็น บริการที่เราเลือกมานะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น อ่าลิงก์นะครับของคลิปวิดีโอที่เราใส่เข้ามาตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าลิงก์ของคลิปวิดีโอเราถูกต้องหรือเปล่านะครับ อ่าเพราะว่าถ้าลิงก์คลิปวิดีโอไม่ถูกต้องนะครับยอดคอมเมนต์ก็จะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับก็ลองเช็คกันดีๆนะครับในส่วนของในส่วนของลิงก์นะครับ อันในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับ อันในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับก่อนที่เราจะกลับไปดูนะครับยอดคอมเมนต์นะครับใน TikTok ของเรานะครับผมก็จะแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์กันก่อนนะครับ สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับก็ให้กดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้เลยนะครับ เราก็มาที่เมนูติดต่อแอดมินนะครับก็จะมีสองช่องทางให้เลือกติดต่อแอดมินนะครับก็จะมีตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับอันนี้ก็สามารถเลือกติดต่อแอดมินกันไปได้นะครับถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรนะครับ อ่ะแล้วต่อมานะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการใช้งานนะครับอ่ะแล้วอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับไปได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เนี่ยก็กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็ก็จะมีลิงก์อยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถกดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะเพื่อแชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์นะครับ อ่ะให้ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เนี่ยผ่านลิงก์ที่ผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้คุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะครับ อ่ะแล้วต่อมานะครับให้คุณผู้ชมมาที่เมนูการคืนเงินตรงนี้เลยนะครับในเมนูเมนูนี้นะครับก็จะเป็นเมนูสำหรับการคืนเงินนะครับ อ่ะของออเดอร์นะครับที่เรายกเลิกไปนะครับโดยที่เขาจะคืนเงินนะครับเข้าเครดิตที่เราตรงนี้เลยนะครับเราก็จะมีรายละเอียดนะครับของออเดอร์นะครับที่ยกเลิกไปนะครับ อ่ะให้เราดูอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคุณผู้ชมก็สามารถอ่ะเข้ามาดูกันได้นะครับต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ TikTok กันเลยนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับยังไม่มียอดคอมเมนต์นะครับที่เราใส่เข้ามานะครับผมจะลองกด refresh หน้าจอนะครับเพื่อดูนะว่ายอดคอมเมนต์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่ะตอนนี้ยอดคอมเมนต์ก็ยังไม่ขึ้นนะครับก็อย่างที่บอกในเว็บไซต์ไปนะครับว่าตอนนี้ระบบกำลังรอดำเนินการนะครับอ่ะก็ต้องรอกันไปสักครู่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมก็จะตัดคลิปไปตอนที่ยอดคอมเมนต์นะครับอ่ะขึ้นมาแล้วเนี่ยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของคุณผู้ชมนะครับ อ่ะแล้วตอนนี้นะครับคอมเมนต์ของเราก็ได้ขึ้นมาแล้วนะครับก็ขึ้นเป็นที่อ่า very good ตรงนี้นะเป็นคำว่า very good นะครับเดี๋ยวคอมเมนต์นะครับก็จะทยอยขึ้นมาจนครบเลยนะครับสิบคอมเมนต์นะครับ อ่ะและสำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับสนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับ อ่าผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ อ่ะและสำหรับคลิปนี้ถ้ามีการพูดผิดพลาดอะไรกันไปบ้างเนี่ยก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ อ่ะแล้วก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ